ฮัลโหล ทุกคนไม่ต้องมาดูครูฮันนี่นะ ทุกคนอันนี้เป็นภาคค่ำแล้วนะคะ หลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้ว หลังจากสอนแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ไลน์นี้ไม่ต้องมาดูกันนะ เข้าใจปะ สวัสดี TikTok <laughs> สวัสดีทุกคน ไม่ต้องมาดูครูนะไลน์เนี้ย อย่าให้รู้ว่ามานะ อย่ามาดู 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 ห้ามดู ห้ามดู อย่ามาดูครูนะคะ ครูมีซ้อมดนตรีนะคะ อย่ามาดูครูนะ อย่ามาดูครูบอกแล้วว่าอย่ามาดู อย่ามาดูมาทำไมเนี่ย อย่ามาดูครูนะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อย่ามาดูครูนะ ครูจะซ้อมกีตาร์ ครูจะซ้อมกีตาร์อย่ามาดู เขิน ทำไมกล้องมันไม่โฟกัสวะ โอเค โฟกัสแล้วเนาะ โฟกัสยังอะ เหมือนกล้องมันไม่โฟกัสปะเนี่ย รู้สึกเหมือนกล้องไม่โฟกัสอะ ครูอยู่ไกลเกินไปเหรอ ใช่ไหม TikTok มาทำไม Facebook ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาดู ไม่ต้องมาดูนะไลฟ์เนี้ย ทำไมภาพมันไม่ชัด แปลกๆไหม ปกติภาพมันต้องชัดเด็ทำไมวันนี้มันไม่ชัดวะ โอเค เดี๋ยวครูมาใหม่ เดี๋ยวครูมาใหม่นะคะ ทำไมภาพไม่ชัดไม่รู้เนี่ย ไม่เข้าใจ อันนี้ก็ชัดดีอ่ะ โอเค เราจะอยู่กันเลือนลางแบบนี้เหรอทุกคน จะดีไหมเนี่ย เราจะอยู่กันเลือนลางอย่างนี้ดีไหมเนี่ย ใครอยากฟังครูนี่เล่นกีตาร์บ้าง ภาพมันไม่ชัดแต่วันเนี้ย ไลฟ์เนี่ย ใครเข้ามาแล้วบ้างเนี่ย จบโหมดแต่งหน้าแล้วนะคะ วันนี้สอนแต่งหน้าจบแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นโหมด เสียงเพลงนะคะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะฟังได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้รู้สึกว่าภาพมัวมากเลย ทำไมกล้องมันจึงไม่โฟกัสนะ เดี๋ยวครูนี่กลับมาอีกทีหนึ่ง ทำไมกล้องมันไม่โฟกัส ครูไม่เข้าใจ ว้าว ว้ามาไม่ทันเลย อะไร ยังไม่ทันได้เริ่มเลย จะมาไม่ทันยังไงล่ะ ภาพไม่ชัดค่ะ จริงด้วย เดี๋ยวครูฮันนี่กลับมาใหม่นะคะ แต่ไม่ต้องมาดูหรอกนะ ไม่ต้องมาดู ครูขออยู่คนเดียวนะคะ ไม่ต้องมาดูนะ เดี๋ยวกลับมาใหม่ เดี๋ยวกลับมาใหม่ ทำไมภาพไม่ชัดไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าแอบดูก็ได้ บอกว่าไม่ต้องมาดู โอ้ย นี่ภาพไม่ชัด เดี๋ยวออกไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ละกัน แต่ไม่ต้องมาดูนะคะ ไม่ต้องมาดู โอเคนะทุกคน บ๊ายบาย ไปละ <laughs> ทำไมภาพไม่ชัดไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไปแก้ปัญหาก่อน แต่ว่าถ้าพอครูขยับเข้ามางี้มันชัดใช่ไหม แต่พอครูถอยหลังไปแล้วมันก็ไม่ชัด ใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวครูลองขยับ ทำไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้เหมือนกัน โอเค อ๋อ เหมือนเราหลุดโฟกัสมันมั้ง โอเค เราอยู่กันอย่างไม่ชัดไม่ชัดแบบนี้แหละ นะคะ ไม่ต้องชัดมาก <laughs> อ๋อ ครูรู้ละ เป็นที่อินเทอร์เน็ตปะเนี่ย เอาทุกคนก็ยังจะอยู่กันนะ Facebook ก็เข้ามาทำไมเนี้ย เอามากันตั้ง 22 คนนะคะ ไม่ต้องเข้ามาหรอก นี่จะให้ดูภาพแบบมัวๆแบบนี้แหละ <laughs> เข้ากันมาทำไมเนี่ย ภาพมันไม่ชัดเนาะทุกคนดูเราไม่มันอะ เดี๋ยวไป แก้ก่อน มันเป็นไรเนี่ยไม่เข้าใจ นะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะ